คุณยายพร้อมไหมคะ
คุณยายพอน้อง
เอาคุณยายเน้นมาเข้าร่วม
อ้าว
ไม่เน้นเข้ารอบ
ไม่เน้นเข้ารอบอยู่แล้วงั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืออยู่ที่ว่าคนไหนทำแบบทำบาปทำกรรมมาเยอะอะก็ได้คู่กับฉันแน่ๆใช่เราคุยกับพี่เอกแล้วว่าวันนี้เรามาเน้น
อ๋อเพราะมันจะเละเทะเหรอคะ เน้นจอย
ขบขัน
อ๋อ
เป็นเทนนิสลีลา
ดิวใครไว้ไหมคะว่า
ดิวใครไว้
อะไร
มา
น้องๆสัก3 คน
เล็งเรา
ไม่กล้ากลัวสงสารกลัวใจเขาเสีย
อันนี้คือ อันนี้มีน้องพัดชวน
น้องพา ครับ
พี่ป๋อมแปมไปยังไงบ้าง
พี่บอกเคยเห็นน้องพัดตีแล้ว
อืม
แล้วแกแบบเคยตีอยู่ขอข้างๆอะเขาแข่งรุ่นมืออาชีพ
ค่ะ
แข่งรุ่นสูงอายุ
เราตีคลับเดียวกันไงใช่
แต่อันนี้เรื่องจริง
เออ
นั่นเองก็ถึงก็ยินดีวันนี้ก็คือชวนมาก็โชคดีว่ามันแบบว่างพอดี
อ่
เลยเลิกเรียนได้เร็วก็เลยยินดี
ท่านนี้เราไปชวนท่านเข้ามายังไงบ้าง
ไปชวนพี่ป๋อมแปมมายังไงอะลูก
อ๋อ ผมก็ชวนพี่ป๋อมแปมดู Instagram แหละนะครับแล้วก็ผมก็พี่ก็ใจดีมากกับผมนะเหมือนชวนแล้วก็ว่างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอเค
พอพูดแค่นี้คือเรามาเลย
ยินดีอย่างยิ่ง
ยินดีอย่างยิ่ง
อ่ะ
อาแทนตะวันบ้าง
แทนตะวันนะคะเป็นยังไงพร้อมมากไหมคะวิ่งลงไปได้พร้อมได้ไหม
พร้อมครับพร้อมที่จะสอน
ดิฉันเลิกขย่งได้แล้วเนาะ
พร้อมที่จะสอนลีลาพี่ป๋อมแปมนะครับสอนลีลาพี่เขาเหมือนที่พี่เขาบอกเมื่อกี้แล้วก็เรียกว่าไงก็ขอบคุณที่ชวน
ขอบคุณที่มา
พร้อมที่จะเล่นเราคู่แรกเลยใช่ไหม
คู่ที่สองนะถ้าไม่ผิดไม่ทราบคู่
คู่แรกเดี๋ยวคู่แรกนะเห็นเขาบอก
แต่เราได้ข่าวว่าเราก็เป็น
กับคุณพัดด้วยเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องตีคู่กับคุณพัดใช่ไหม
ไม่ตีเจอกัน
ไม่น่าได้คู่กัน
แข่งกันเดี๋ยวแข่งกัน
แบบ friendly ครับ friendly ก็ ลูกไหนดีก็โอเคให้ไปไม่เน้นมาก
เราไม่ได้ไม่เน้นในนี่เหรอคะเป็นเหมือน
เราเน้นให้แฟนๆเราเน้นการกุศล
แต่เราก็เป็นเจ้าสนามที่นี่นะได้ข่าวว่าเราฝึกซ้อมที่นี่บ่อยไม่ใช่หรอ
ใช่จริงๆทุกวันนี้ยังซ้อมอยู่ที่นี่ครับ ก็ เหมือนบ้านครับก็ยินดีต้อนรับเรา
เราไม่ได้ข่มเขาใช่ไหมคะว่าเอ้ยนี่บ้านเรานะเราไม่ได้ผิดนะ
ไม่สนามนี้เป็นของทุกคนแล้วแต่
อ่ะแล้วคือเขาชวนเรามาอย่างไร
จริงๆแทนตีกับพี่เอกกี้เป็นประจำอยู่แล้วค่อยๆตีแบบ เดือนละครั้งหรือว่า2 เดือนครั้งเงี้ยแล้วพี่เอกกี้ก็ชวนพี่เอกกี้ทาง IG ใช่ไหมแล้วพี่เอกกี้ก็มาชวนแทน ก็เลยรู้จักกันแล้วก็มีลงโปรโมทโฆษณาอะไรก็มีคอมเมนต์แซวๆกันบ้าง
เต็มที่เนาะ
เต็มที่เต็มที่
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
พร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหม
พร้อมสิครับ
ตอนนี้ใครไม่พร้อมสุด
คุณยาย ไม่พร้อม
จะบอกให้เขารู้สิยาย
ไม่สิเรา
บอกตัวไปก่อนเลย
เอาการไปแล้วเหรอครับ มาร่วมโครงการนี้ยังไง
ก็พี่เอกกี้ทักมาชวนครับใช่ซึ่งก็แต่ก่อนก็เป็นเยาวชนเทนนิสมาก่อน ใช่ครับแล้วพอเห็นว่าเป็น เกี่ยวกับ
ไม่มีอะไรลูก
ครับ
เราคุยกัน
ก็เกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับเทนนิสครับคือเป็นสิ่งที่รักอยู่แล้วเราก็อยากที่จะมาแล้วก็เห็นว่าเป็นการกุศลด้วยครับก็ เห็นว่าทุกบาททุกสตางค์ก็จะเข้ากับทางโรงพยาบาลเด็ก
คือตัวปกติคือเรายังเล่นเทนนิสอยู่ตลอด
ก็ยังเล่นอยู่ครับเล่นออกกำลังกายอะไรเงี้ยจริงๆก็คิดว่าจะแข่งหลายทีแล้วลงแข่งไป แข่งเล่นๆอะไรเงี้ยครับแล้วรู้ว่าไม่ชนะหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่รัก ใช่ครับก็อยากจะลงแข่งแต่ว่าไม่ ยังไม่ค่อยยังไม่ว่างเลยดีกว่าใช่
ในผู้เข้าแข่งขันนี้มีแบบมีใครที่เราเห็นฝีมือแบบ
เกรง
ยังไม่เคยเห็นใครเลย
ยายน่าจะเป็นยาย
อะไรนะฮะ
น่าจะเป็นยายใช่ไหมออกัส
ได้
ให้เล็งคู่แข่งค่ะ
ให้เล็งคู่แข่งให้ออกัสเขาเล็งคู่แข่งว่าคนไหนที่แบบ
ว่าเข้าตาไหม
อยากได้แต้มศูนย์เนี่ยชนะแต้มศูนย์
ครับเคยตีกับพี่เอกกี้บ้างครับแต่ซึ่งนานมาแล้วตอนนั้นผมยังแข่งอยู่ด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้เจอนานมากครับก็อยากมาร่วมสนุกด้วยกันครับ
ให้น้องพัด ขอบคุณทุกคนแล้วก็
ที่มาร่วม
พี่ๆเขามาร่วมกัน
ขอบคุณพี่ๆนะครับ ทุกคนที่น่ารักมากเลยนะครับชวนแป๊บนึงก็มาเลยอะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับพี่
ประมาณ3-4 วัน เหมือนเป็นคนมีงาน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ